สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิง ทุเรียนปลูกได้5 เดือน ต้นซ้ำนี่ สภาพก็บ่ค่อยงามปานใด แล้วก็สิพาพี่น้องมาเบิงว่า เฮาควรสิใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่น หม่องใดหากมันเดินไปฮอดไสแล้วต้นขนาดนี้ อันนี้ได้มาถอนหญ้าก็เลย ได้มาเห็นความลับของต้นทุเรียน ที่เฮาคิดว่ามันบ่งามมันหากมันคือสิบ่ ไปไกลเพราะปานใดหั้นนะพี่น้อง อันนี้ก็ได้มาลกหญ้า ก็เลย ตอนนี้มันเป็นร่องนะพี่น้องก็เลยขุดขี้ดินมาถมร่อง นี่มันเป็นร่องที่เฮาเฮ็ดไว้ตอนหน้าฝนนะพี่น้อง ก็เลยขุดขี้ดินจากหม่องนี้ไปใส่ร่อง แล้วก็เลยมาเห็นหากทุเรียนพี่น้อง ก็เลยขึ้นเมื่อเอากล่องมาถ่ายพี่น้องเบิงสิได้ หูไปนำกันเฮียนหูไปนำกันนะพี่น้อง ต้นขนาดนี้ก็บ่งามปานใด อันนี้เฮาก็ได้ใส่ ปุ๋ยใส่อินทรีย์วัตถุใส่อันฝุ่นเลยพี่น้อง เฮาก็ใส่ ก็คิดว่ารอบส่งพุ่มนะพี่น้อง แต่ว่ามันออกมาไกลกว่าหันเด้พี่น้อง เดี๋ยวสิอันเปิดให้พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้อง ฝ่าวหลายพี่น้องขออภัย เพราะว่าขึ้นเมื่อเอากล่องอยู่เทิงเถียงนะ ก็เลยนี่เด้นี่พี่น้องนี่ฮันเดนี่พี่น้องนี่ หากของเพิ่นดีใจขนาดเลยพี่น้องที่เฮาเห็นหาก นี่ หากของทุเรียนเด้พี่น้องนี่ ที่หากฝอยหากอันนั้น นี่ยังเดินเดินดีอยู่ ออกมาไกลเติบนะพี่น้อง พี่ส่งผมมันอยู่พี่ ทายพี่น้องเบิ้งสูงสูง พี่มันออกมาเลยใหม่นะพี่น้อง นี่มันออกมาเลยใหม่พี่ หากปลายหากมันนี่ ออกมาไกลเติบ หนึ่ง สอง สองคืบกว่าจากเบ้ามันนะพี่น้อง บัดเทือต่อไปนี่เฮาก็ต้อง ใส่ผีได้พี่น้องบัดเทือนี่ ฝุ่นปุ๋ยเฮาต้องใส่ทั้งนอกพี่ เฮาต้องขยายวงออกมาอีกนะพี่น้อง นี่ปกไว้เนาะพี่น้องเนาะเห็นชัดเจนเลยพี่น้องนี่ ว่าต้นบ่งาม ว่าเพิ่นสีบ่อันนั้น ว่าสิบ่หากสิบ่เดินปานใด ก็ใส่แต่แถวนี้ แถๆมันออกมาพี่เลย เลยใหม่ออกมาบักไก่นะพี่น้อง นี่ กะเฮ็ดให้ เฮาได้ฮู้ว่า มันกะพัฒนาการอยู่หั่นนะพี่น้องมันพัฒนาตัวของมันเองอยู่ ก็คือดีใจหุ่มๆอยู่ว่า โอ้ มันก็กำลังต่อสู้คือกันนะพี่น้อง นี่ใกล้ชีวิตโพ้นเลยพี่น้องเพราะว่ามันเลื่อยออกมาพี่แหละนะเลื่อยออกมาใหม่เลย ใกล้ชีวิตโพ้นเลย ขนาดว่าต้นบ่งามปานใดได้นี่พี่น้อง เบิ่งแต่ภายนอกก็บ่ฮู้ได้ว่าเพิ่นอัน กำลังพัฒนา แต่ว่า กำลังปรุงยอดนะพี่น้อง ต้นเป็นทรงอันนี้ทรงเฮาซื้อมาบ่งาม เป็นทรง กิ่งขางนะพี่น้องมันยาวโพด แล้วก็บ่ได้ตัดยอด มันก็เลยเป็นจังซี่ คันเฮาซื้อกิ่งกระโดง ต้นตรงๆที่ว่าบ่โค้งนะบ่ต้องให้มันโค้งยอดเตื่อยนะพี่น้อง ยอดเฟื่อยนะบ่อันให้มันตรงๆนะมันสิดีกว่านี้อยู่ คลิปนี้กะ พาพี่น้องมาเบิง ซ้ำนี่นะพี่น้อง อันนี้เฮาก็ได้ใส่ปุ๋ยไป จนเขียวพี่น้องดิน ใส่ปุ๋ย อินทรีย์ปุ๋ยอันเคมีก็ใส่ เคมีใส่น้อยหนึ่ง ว่าทุเรียนมันบ่มักปุ๋ยก็บ่แม่นปานใดเด้พี่น้องมันมักอยู่ แต่ว่าเฮาอย่าไปใส่ไก่ต้นมันนะพี่น้อง มันก็สิบ่ยาวบ่สู่หากดอกพี่น้อง แต่ว่ามันก็สิมีตัวสั้นตัวยาวนะหากมันนะ เฮาก็ใส่เพื่อไว้ต่อไปเฮาก็ต้องขยายออกมาอีกแล้วพี่น้อง ขยายฝุ่นขยายปุ๋ยเฮาออกมาอีก มื้อนี้ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อค่ะในการรับชม ทุเรียนทงหน้าภาคอีสานอำเภอเขมราฐ ขอลาพี่น้องไปซ้ำนี้สักก่อนค่ะพี่น้อง ขอให้พี่น้องมีความสุขในการเฮ็ดเกษตร ทุกทุกท่านเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ